เปลี่ยนรูปแตกๆแบบนี้ให้เป็นภาพที่ชัดขึ้นแบบนี้ ทำยังไงไปดูเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYO Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการปรับภาพแตกนะครับ ภาพที่ไม่ค่อยละเอียดนะครับ ให้ชัดขึ้นนะครับทำยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราปิดโปรแกรม Photoshop ไปก่อนเลย เข้าไปที่ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์เข้าไปว่า picwish นะครับ จากนั้นเข้าไปตัวนี้นะครับ picwish AI Photo Editor นะครับ คลิกเข้าไปเลย ถ้าเข้ามาแล้วเข้าไปดูที่ล็อกอินก่อนเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินด้วย Gmail ของเรานะครับ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูที่ฟีเจอร์นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่ามันมีฟีเจอร์หลากหลายเลยนะครับ ทั้ง Background Remove นะครับ Photo Retouch Portrait Enhance นะครับ Photo Enhance แล้วก็ Photo Color Rich นะครับ วันนี้เราจะใช้ Portrait Enhance นะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นเปิดโฟลเดอร์ที่เราเก็บภาพเอาไว้นะครับ แล้วก็โยนภาพของเราเข้าไปแบบนี้ได้เลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ซูมเข้าไปดูนะครับ โอเค ภาพคมชัดขึ้นมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เลือกสถานที่เก็บไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์แล้วก็เซฟได้เลย โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ที่ description นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ